สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมารีวิวนะครับผม Preamp รุ่นท็อป JKT D77 นะครับผมก่อนที่จะส่งให้ลูกค้าจังหวัดหนองคายนะครับผมก็ออเดอร์เข้ามานะครับเป็นออเดอร์โอนเงินนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยว test กันสักนิดนึงนะครับก่อนที่จะส่งนะครับ
បងអត់ទេព្រោះจะពេលនេះមិនបានប្រានបងទេអូនសំមួនីយ៉ាពេពេបារយវេរយម៉ៃតមកមកសេខំមិនខំមកជួយសិសិសិនៅកំពុងដាក់នួយលេខមកចាអូននៅកំពុងដេកនួយប្រេម៉ៃភើយមកកើតលងនួយលេមកកាមកសេអាចេតដាក់អឹងដាក់អឹងដងនេះសេវពីបនអូនចណៃ
ตัวนี้เป็น preamp รุ่น
កអូន ចណៃ បយ៉ា
SQL นะครับผมก็จะเน้นดังได้ฟังชัดได้นะครับ
บนเมน
เน้นรายละเอียดด้วยเน้นดังด้วยนะครับ
เดี๋ยวนึงเราชี้จังช่วยดูแม่เต้
ลองดูชุด sub นะครับ เบสมาเป็นลูกๆเลยนะครับ ความถี่นุ่ม
อีกรอบยังไง อารมณ์รัวก็ในบองบังบนห้าสามปีรอนโอ้ยนะสมุจิมุยไม้โอ้ยหาเดี๋ยวบองกุยสำลักกระบองนะเสน่ห์รัวจะเป็นนี้ไม้มันร้อนบองเดโอนสมุนียะเปเปกมารอยเวรอยไม้ตันบองมาเสคำไม่คำมาช่วยอ่ะสิสิสิในกระโปรงดักหน่วยในกระมาจะโอนในกระโปรงเด็กหน่วยเปรมไม้เธอมาเกิดหล่นหน่วยเลยบางอามาเซอาเซแต่ดะอึงดะอึงดงไม่เซลบิบอนนนจะ
ตัวนี้มันมีคลอสในตัวนะ ลูกค้าสามารถปรับความถี่ให้ไปต่อ mid low นะครับเนี่ยเสียงอืดอืดอืดเนี่ย ได้เลยหรือว่าจะปรับความถี่ออกแนวนุ่มใหญ่ๆ เบนโลกใหญ่ๆนะครับ หรือว่าจะแนวนุ่มลึกนะครับ นะครับ ปรับได้เลยนะครับ ผมขยับแค่ความถี่นะ ความดังยังอยู่ที่เดิมนะครับ นะครับมันมีคลอสในตัวนะ เราสามารถปรับความถี่ได้ละเอียดเลยนะครับ
โอ้โห พ่อค่ะ
โอเคนะครับผมก็ไปใช้งานปกติทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น front rear นะครับผมแล้วก็ปรับความถี่ sub นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้รีบจะส่งไปให้ลูกค้าจังหวัดหนองคายนะครับ ก็ของเดินทางประมาณ 2-3 วันนะครับ ผมอยู่จังหวัดพัทลุงนะครับผมลูกค้าอดใจรออีกนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยววันนี้รีบส่ง EMS ไปให้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ